สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official นะคะ สวนแม่ใหญ่ใหม่อยู่บ้านน้อยแม่ใหญ่ใหม่ ใครเอาหนูมาทิ้งไว้ล่ะลูก เดี๋ยวสายๆ แม่เอาหัวอาหารมาให้นะ เดี๋ยวสายๆ เอาหัวอาหารมาให้นะคะ โอ้ย ตาสงสารบ่พี่น้อง แมวมาหาหมามาอยู่อีหลีตัวนี่ แมวก็มาอยู่ท่งนา มื้อก่อนนั่นก็แม่นหมาไปอยู่ ไปลักอยู่นำอยู่หลังบ้าน ผู้เฒ่าเพิ่นว่าแมวมาหาหมามาอยู่ให้เลี้ยงไว้ สาธุให้ได้บุญได้คุณเด้อ ดีโตนเนาะ เขามาเพิ่งแล้วก็สิได้เลี้ยงดูปูเสื่อว่า เดี๋ยวแม่สิเอาอาหารมาให้เด้อ เดี๋ยวกลับบ้านก่อนเด้อลูกเด้อ